อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องสำคัญที่ของการขับรถที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเหมือนอย่างของเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาติดไฟแดงที่เราต้องการเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
เราต้องรอให้ไฟเขียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถึงจะไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องจำไว้เลยว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ค่ะ
รอสัญญาณไฟเขียวอย่างเดียวแล้วเราถึงจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างกันมากๆคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
ระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับไทยนะคะ
ครับ
เวลาคนไทย ไฟสูงคือผมไปก่อนนะ
อ๋อ
ฉันไปก่อนนะใช่ไหมคะ
โอเค
แต่ไฟสูงความหมายของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอ่ะเชิญไปเลยจ้ะ
อ่า
คือตรงข้ามเลยค่ะก็เลยเป็นแบบว่าเวลาทักทายกับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไฟสูงขึ้นมาแสดงว่า คือเชิญค่ะนะคะระวังด้วยค่ะ โอ้ทะเลสาบเหมือนทะเลเลย ค่ะถึงแล้วนะคะพวกเราก็อยู่ที่ Tenkyokaku นะคะก็ที่นี่ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมคะบ้านพักรองสมัยก่อนของ ญาติของจักรพรรดิค่ะ
และเห็นเมื่อกี้บอกว่าที่นี่นะคะเขายังตั้งให้เป็นสมบัติอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะคือที่สำคัญนะคะ
โอ้โหแต่วันนี้ ใช่แต่วันนี้ที่มานี่สุดยอดมากเลยเมื่อกี้อืมดูสิคะ
ค่ะ โชคดีมา
โอ้โห
กใช่ค่ะตัวนี้ก็สีเหลืองสีแดงอีกหน้อยก็จะสีแดงหมดนะคะสวยงามค่ะ
โอ้โห ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็มีร่วงอยู่ที่บนพื้นบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใบไม้เป็นสีที่ Fukushima บอกแล้วว่าสวยจริงๆอยากให้มาดูกันเยอะๆเลย
ค่ะแล้วก็ข้างในก็มีอีกนะข้างในก็ให้ลงชุดสายของฝ้ายไอจุได้ใช่ค่ะผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายโอ้ดีจังเลย
ผ้าฝ้ายไอจุได้ค่ะดังนั้นพวกเราก็ไปดูกันเลยนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
ไปเลย
Go
เท็นเคียวคะขุ วิลล่าเคยเป็นของราชตระกูลอาริสึกาวะโนมิยะ ซึ่งเป็นญาติของอดีตจักรพรรดิ เป็นบ้านพักตากอากาศที่มีวิวทิวทัศน์สวยงาม เพราะตั้งอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบอินาวาชิโร่ ได้รับการออกแบบสไตล์ตะวันตกทั้งภายนอกและภายใน วิลล่าแห่งนี้ได้ถูกมอบให้แก่จังหวัดฟุกุชิมะ เปิดให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าชมด้านในได้แบบใกล้ชิดค่ะ แถมที่นี่ยังมีชุดเดรสสวยๆที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาในยุคเมจิ ให้ทุกคนได้ลองสวมใส่ และลองสวมบทบาทเป็นคนชั้นสูงกันอีกด้วยนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
โอ้ดูเสร็จแล้วนะโอ้ ไม่น่าเชื่อนะหนึ่งร้อยแปดปีที่แล้วแล้วก็อืม
ใช่ เทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันแบบดีขนาดเหมือนปัจจุบันเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
เฮ้ยที่บ้านเรายังไม่มีเลย
้